สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมา สวนน้อยจ้า อันมื้อนี้ก็ว่าจะมาถอน ไอ้ หัวไชเท้าสีขาวทรงกลมจ้าเพื่อนๆว่าจะมาถอนแล้วก็เพราะว่าเราจะได้เอาที่เนาะ ไป สำหรับปลูกผักอื่นจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็ พวกสุก็ได้เตรียม นี่จ้าเพื่อนๆ ลำอ้อยมาจ้าสำหรับจะเอามาลองปลูกเบิ่งจ้าเพื่อนๆนี่เนาะ ลำอ้อย บ่รู้ว่าสายพันธุ์อิหยังจ้าสั่งมาจากโอกินาวาจ้าเพื่อนๆนี่ แล้วก็ แล้วก็นี่จ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น มันสำปะหลังจ้ะเพื่อนๆอันนี้สั่งมาจากชิซุโอกะ จังหวัดชิซุโอกะจ้ะ กะ เพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็จะส่งมาแบบแช่แช่เย็นมาจ้ะเพื่อนๆพวกสุกะ แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณสองมื้อแล้วจ้ะก็เลยว่าจะฟ้าวมาปลูก สุก็บ่เคยปลูกจ้ะก็จะมาลองเบิ่งลองปลูกเบิ่ง ก็บ่รู้ทางใดเป็นทางหัวทางอันนี้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวอัน ถอน หัวไชเท้าแล้วก็จะปลูกกันเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นถอนเลยจ้ะ มีเสร็จแต่
虫がいっぱいだ。
มีแมงอยู่จ้ะเพื่อนๆมีแมงแต่ก็บ่เป็นหยังเราก็เอาแต่หัวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะตัดใบเพิ่นถิ้มเลยจ้ะเห็นบ่ถ้าเราเหลือไว้ก็เนี่ยจะเป็นแมงจ้ะเนี่ยหัวได้คล้องจ้ะเพื่อนๆไอ้ หัวผักกาดขาวทรงกลมจ้ะนี่จะถอนออกหมดเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ มีแมงขึ้นเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ อยู่ในมุ้งก็ บ่ไหวดอกจ้ะนี่ ถอนออกหมดเลยนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ถอนหัวไชเท้า
虫がいっぱいだわ。
โอ้ หัวนี่ก็ใหญ่อยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็มีแมงอยู่จ้ะบ่เป็นหยังเราก็ถอนเลยนี่เนาะจ้ะเนาะ อัน ที่อันเอาไว้ทำอันเมล็ดพันธุ์ก็อยู่บ้านย่าจ้ะเพื่อนๆเอาไว้หลายต้นอยู่จ้ะบ่เป็นหยังดอกจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆก็จะเป็นหัวไชเท้าสีขาวทรงกลมเนาะจ้ะที่เฮาได้ นี่เนาะ ได้ถอนออกมาเพื่อที่จะ เหลือที่ไว้ปลูกผักอื่นจ้ะเพื่อนๆตรงนี้ก็เนี่ยจ้ะเดี๋ยวจะลองปลูกอ้อยกับมันสำปะหลังตรงนี้เป็นที่ที่เฮาเคยปลูกอัน ผักกาดขาวห่อจ้ะเพื่อนๆตรงนี้ดินตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะมื้อนี้ก็ได้นี่แหละ ได้พอไปกินอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เป็นการ ลองปลูกครั้งแรกของเฮาจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวมาปลูกมันกับอันอ้อยน้ำสูเลยจ้า จะเพื่อนๆก็จะเป็น ลำอ้อยเนาะจ้ะเนาะ ลำอ้อย นี่จ้ะเพิ่นก็เป็นตุ่ม ตุ่มใบ ขึ้นมาอยู่จ้า จากไอจังหวัดโอกินาวาอันนี้จะเป็นจาก จังหวัด ชิซุโอกะจ้ะเพื่อนๆในญี่ปุ่นนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ สุก็บ่รู้เด้ว่า ทางใดทางหัวทางอันนี้เพิ่นทางไอ้กกเพิ่นจ้ะ แต่ว่าจากที่สังเกตนี่เนาะ ตรงนี้ก็คือสิแม่นจะเป็นตุ่มใบเพิ่นบ่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเอาเบิ่งจากต้นนี้ นี่เนาะ ตุ่มใบเพิ่นแต่ว่าใบเพิ่นทันได้งอกจ้ะเพิ่นก็ส่งมาให้พวกสูส่งมาแบบนี้เลย เห็น ที่ว่าอยากลองปลูกเพราะว่า หมู่คนบราซิลเพิ่นปลูกอยู่จ้ะเพื่อนๆ ปีที่แล้วเพิ่นปลูกอยู่เนาะอันนี้สิคิดว่าจะเป็นตุ่มใบจ้ะเดี๋ยว สุก็ได้ไปลองไปถามวิธีการปลูกจากเพิ่นมาคร่าวๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นของเพิ่นจะใช้อัน ปุ๋ยเคมีแต่ว่าของเฮานี่ จะเฮ็ดคือจั่งปลูกผักอย่างอื่นเลยก็คือมีน้ำซาวข้าวกับขี้ไก่จ้ะเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้ปรุง ปรุงดินไว้ให้สุเรียบร้อยแล้วจ้า ปรุงง่ายๆนี่จ้าอันผสมขี้ไก่มื้อนี้ผสมขี้ไก่อย่างเดียวจ้ะเพื่อนๆผสมขี้ไก่ แล้วก็เดี๋ยวเด้อสุจะให้เบิ่งถุง นี่จ้ะจะเป็นขี้ไก่ นี่เนาะขี้ไก่เม็ดบักเพิ่นเอิ้นนี่จ้ะขี้ไก่แล้วก็เพิ่นก็ได้ผสมปรุง ลงไปง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วบัดนี้ สุก็จะขุดร่องแบบ ยาวไปเลยจ้ะเพื่อนๆขุดร่อง ขุดร่องแล้วก็สุก็จะเอาอันขี้ไก่ไปวางอีกรอบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ นี่จ้ะ จะปลูกง่ายๆเลยเดี๋ยวสุจะเฮ็ดเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งอัน เป็นตัวอย่าง ไอ้นิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เดี๋ยวคลิปสิยาวแล้วก็ เป็นการลองปลูกครั้งแรกเด้อจ้ะเพื่อนๆบ่เคยปลูกจ้ะพวกสุก็ลองปลูกคือกันจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ จ้ะเพื่อนๆสุก็จะขุดกะว่าตอนเพิ่นใหญ่นำจ้าให้ให้ห่างๆกัน ประมาณ ขนาดนี้ได้บ่เนาะ ห่างนี่เนาะขนาดนี้ ประมาณ เดี๋ยวเอา ตรงนี้วัดประมาณแค่นี้นะเนาะเพื่อนๆเพราะว่าเฮาบ่มีที่เอาความห่างประมาณนี้จ้ะ จากเส้นก็บ่รู้คือกัน นี่เนาะเดี๋ยวสุก็จะลองลองปลูกเลย เดี๋ยวสุจะอันเฮ็ดเป็นร่องลงไปก่อนจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ จ้ะเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เฮาสิใช้ ปลูกอ้อยมื้อนี้ก็จะมี นี่จ้ะขี้ไก่จ้า แล้วก็ ฟางข้าวแห้งที่ว่าสุไป ซื้อเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็นี่จะมีน้ำจ้า ถังนี้ก็สิบลิตรเดี๋ยวสุก็จะเติมน้ำซาวข้าวลงไปผสม ก็บ่ให้เข้มเกินไปบ่ให้จางเกินไปจ้าเฮาก็กะประมาณเอาเดี๋ยวสุก็จะเอาน้ำซาวข้าวผสมน้ำแล้วก็หดหดหดน้ำไปก่อนจ้าหดน้ำซาวข้าวก่อนแล้วก็สุก็จะเอาขี้ไก่โรยๆแล้วก็จะเอาฟางข้าว นี่เนาะจ้ะเนาะ ฟางข้าวไปกลบเบาๆแล้วก็ แล้วจะปลูกอีกรอบนึงจ้ะเพื่อนๆจ้ะ จ้ะเพื่อนๆน้ำแล้วก็น้ำซาวข้าวเดี๋ยวน้ำซาวข้าวสุจะใส่ เครื่องเดียวก่อนจ้ะเดี๋ยวเราเขย่าขวดก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวพอปลูกแล้วเราก็จะได้มาลดอีกรอบหนึ่งจ้า จ้ะเพื่อนๆสุก็จะเอาขี้ไก่โรยพอประมาณจ้ะบ่หลายเดี๋ยวเพิ่นจะเค็มเนาะจ้ะเนาะขี้ไก่โรยปุ๊บแล้วก็จะเอาน้ำซาวข้าวนี่จ้ะ อันหดลงไปจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะกะประมาณเอาจ้ะเพื่อนๆ จ้าเดี๋ยวก็จะ ตามด้วยหดด้วยน้ำซาวข้าวจ้า จ้าเพื่อนๆเห็นบ่ขี้ไก่ นี่จ้ะ หดด้วยน้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้วสุก็จะเอาฟางข้าว ไปวางข้างบน นิดนิดนึงพอประมาณจ้ะแล้วก็จะเอาดินข้างบนนี่จ้ะ กลบลงไปอีกรอบหนึ่งจ้า ฟางข้าวเนาะ ก็โรยลงไปพอประมาณจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ บ่ให้ เวลาเราปลูกลงไปก็อย่าให้เพิ่นไปโดนขี้ไก่โดยตรงจ้ะเพราะว่าเพิ่นจะเค็ม นี่จ้ะเราก็โรยค่อยโรยไปจ้ะเพื่อนบ่หลายจ้ะโรยบ่หลาย โรยไปให้ครบ เพื่อนๆเราเอาฟางข้าวโรยไป ตลอด นี่จ้ะแถวนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็สุก็จะเอาดินที่อยู่ข้างบนเนี่ยจ้ะเพื่อนๆโรยอีกรอบหนึ่งจ้ะ เนี่ย โรยไปเลย กะบ่อันนี้ กลบพ่อบ่ให้เห็นฟางจ้ะเพื่อนๆบ่ให้เห็นฟางเดี๋ยวห้องข้างบน เราก็จะเอาฟางมากบอีกรอบหนึ่งจ้ะนี่จ้ะ กบบ่ให้เห็นฟางไปเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่เนาะ เฮ็ดไปเมื่อแถวนี้จ้ะเฮ็ดคือกันเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆ สุก็ได้เนาะ เอาดินข้างบนนี่ กบลงไปจนบ่เห็นฟางเลยจ้ะ แล้วบัดนี้ก็ จะอันเอาอ้อยกับมันลงไปปลูกเลยจ้ะ อ้อยนี่จะปลูกแบบ นี่จ้ะ อ้อยนี่เนาะ จ้ะเพื่อนๆอ้อยนี่ก็จะ เอาลงไปปลูก แบบแนวนอนเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะจะเอาลงไปปลูกแบบแนวนอนเลย นี่เนาะ เฮาบ่รู้ นี่จ้ะลองเฮ็ดเบิ่งกะกะว่าตอนเพิ่นใหญ่ขึ้นมาต้นเพิ่นจะสูงขนาดใดเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ก็ จะเป็นอ้อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำอีกเทื่อนึงอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ กะเอาประมาณเอาจ้ะ จ้ะเพื่อนๆมันสำปะหลังนี่เหลือกะเดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกอยู่บ้านย่าจ้ะ นี่สุก็จะได้ได้เลี้ยงอันอ้อยอ้อยนี่จะปลูกแบบแนวนอนจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ เห็นเพิ่นมีตุ่ม ตุ่มใบอยู่จ้ะนี่ ปลูกแบบแนวนอนสุบ่มีที่เนาะก็ให้เพิ่นห่างกัน ห่างกันแค่ฝ่ามือหนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มันซอยบ่ได้ละเฮาบ่มีที่เฮาลองปลูกเนาะจ้ะเนาะก็ประมาณ จากนี้ไปฮอดนี่จ้ะกะว่าเพิ่นใหญ่นำจ้ะ อ้อยนี่ประมาณ ห้าห้าลำน้อยๆจ้ะเพื่อนๆที่เหลือก็มีอยู่บ้านอยู่จ้ะเดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกบ้านย่าคือกันจ้ะนี่จ้ะ แล้วก็ มันสำปะหลังจ้ะเพื่อนๆมันสำปะหลังสุก็จะปลูกแบบ นี่จ้ะ ตั้งขึ้นไปแนวตั้งเลย ก็บ่รู้เนาะเพิ่นเพิ่นส่งมาเพิ่นบ่ได้ตัดแบบเฉียงๆจ้ะเพื่อนๆเพิ่นตัดแบบตรงนี่เนาะ นี่ตาใบ เพิ่นคิดว่าก็จะเป็น ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ สุก็จะเอาตรงนี้แหละขึ้นไปแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยวลองปลูกเบิ่งเนาะเฮาบ่รู้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะอ้อยก็ได้เอาลงไปกะกะประมาณความห่างพอประมาณแล้วกะ นี่จ้ะเอาดินกลบลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เอาดินกลบบ่ให้เห็นเพิ่นเลยนี่ นี่จ้ะ ดินกลบ ปลูกอ้อยจ้ะเพื่อนๆมาเด้อมาปลูกอ้อยนำกันนี่จ้ะ มีตุ่มใบอยู่บ่รู้ว่าเพิ่นจะ รอดให้เฮาบ่เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งจ้าสุลองเฮ็ดเบิ่งเด้อลองปลูก อันก็ลองไปศึกษาวิธีปลูกอ้อยจากไอ้ช่องของแม่น้อยไอ้ทำสวนจ้ะเพื่อนๆสุกะได้ไปเบิ่งช่องเพิ่นเนาะ ช่องแม่น้อยทำสวนเพิ่นมีอ้อยจำหน่ายเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะก็ลองเฮ็ดเบิ่งกะเพิ่นแนะมาเนาะสุก็ลองลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะพอดีเห็นหมู่คนนั่นบราซิลเพิ่นก็ปลูกอยู่ก็เลยเออเดี๋ยวลองปลูกเบิ่งก่อน ก็ได้ถามวิธีการปลูกคร่าวๆจากเพิ่นนี่จ้ะจะกลบแบบบ่ให้เห็น นี่จ้ะบ่ให้เห็นลำเพิ่นเลยเนาะเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งสุก็บ่รู้นี่จ้ะกลบลงไป แล้วก็มันสำปะหลังนี่ก็จะปลูกแบบแนวตั้งจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะสุก็ได้กะความห่างพอประมาณแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะนี่จ้ะเฮาอันนี้ลงไปเลย แล้วก็ปลูกแบบนี้แบบแนวตั้งไปเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะเอาดินกบพอประมาณจ้ะนี่กบไปเลย นี่จ้ะนี่เนาะนี่เฮ็ดเป็นแนวตั้งไปจั่งซี้โอ้ยถ้าแม่นเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็จะเบียดกันบ่ให้เพิ่นถึกลมเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสิจะมาปรับใหม่อยู่นี่จ้ะนี่ลำหนึ่งเนาะนี่เฮ็ดลงไปเลย ก็เอาดินข้างๆมากลบกันบ่ให้เพิ่นล้มจ้ะเพื่อนๆเนาะเห็นบ้านเฮาเพิ่นปลูกเพิ่นคือจั่งสิปลูกง่ายอยู่จ้ะบ่เคยปลูกดอกก็ตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะนั่งรถสองแถวกลับจากโรงเรียนก็รถสองแถวเพิ่นก็แล่นผ่านสวนมันสวนอ้อยบ้านเฮาเนาะเว้าแล้วก็คิดฮอดบ้านอยู่จ้ะนี่แหละ นี่เอาลองเฮ็ดลองเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆเนาะกลบปลูกง่ายๆเลยนี่ เดี๋ยวก็จะเอาฟางมากบหน้าดินให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งก่อนจ้ะหดน้ำก่อนจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเอาเอาไหมนี่จ้ะเอาดินกลบ ดินนี้เขาก็ปรุงมื้อนี้ปรุงด้วยขี้ไก่อย่างเดียวจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะก็ได้เรียบร้อยแล้วจ้ะลองเฮ็ดไป มันสำปะหลังนี่นี่คิดว่าจะเป็นตาใบเพิ่นอยู่ข้างบนจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเนาะลองเฮ็ดเบิ่งนี่จ้าเดี๋ยวสู้หดน้ำอีกรอบนึงแล้วก็จะเอาฟางมาวางข้างหน้าให้เพิ่นได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆหลังจากที่ปลูกแล้วสุกะ จะเอาน้ำเซาข้าวรดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาฟางฟางข้าวมากลบหน้าดินอีกรอบหนึ่งจ้า จ้ะเพื่อนๆสุก็ได้ ปลูกมันเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ก็ หัดปลูกจ้ะเพื่อนๆก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะ ปลงใบให้บ่หรือจะเป็นจั่งใดเราก็มาคอย ติดตามกันเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะสุก็เอาฟางฟางกบ ไอ้ฟางข้าว โรยลงไปเนี่ยกลบหน้าดินให้เพิ่นแล้วก็เอาดิน มากลบอีกรอบหนึ่งจ้ะกันปลิวจ้ะเพื่อนๆกันปลิวนี่จ้า ก็มื้อนี้เนาะก็พา มาลองปลูก มันสำปะหลังจ้ะเพื่อนๆก็บ่รู้ว่าผลผลจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะ นี่จะเป็นมันสำปะหลังแล้วในนี่ ก็จะเป็นอ้อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่เนาะ เราก็มาคอยเบิ่งว่าเพิ่น จะใหญ่ให้เราบ่จ้ะอ้อยอยู่ในดินนี่จ้ะเพื่อนๆอยู่ในดินนี่ เอาฟางมากลบอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็พามาปลูก มันสำปะหลังกับปลูกอ้อยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ